สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคม คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านในภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเท่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึง 14 พฤษภา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่เมษจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้จะมีปรากฏการณ์ดาวใหญ่คือดาวราหูย้าย จะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีเมษเราไปฟังกัน ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพอริ ชาวลัคนาราศีเมษที่เหนื่อยยากต้องต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ หรือที่สุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยออดๆแอดๆอยู่คุณอดทนอีก2วัน วันที่ 3 ตุลาดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะเข้าภพปัตตนิดาวเป็นประแม้ดาวตัวคุณจะอ่อนแรงหมดกำลังแต่ถือว่ายังดีกว่าอยู่ในภพอรินะเพราะว่าคุณฝ่าฟันมามากเหลือเกินตอนนี้ก็เหมือนเป็นช่วงพักคุณแค่เป็นตัวของตัวเองน้อยลงเห็นประโยชน์เห็นความสำคัญของคนอื่นมากกว่าตัวคุณเองทำอะไรเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองเอาใจใส่คนอื่นเอาใจใส่เพศตรงข้ามอาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณว้าวุ่นใจเลยทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองหวั่นไหวคล้อยตามเพศตรงข้ามได้ง่ายดาวพฤหัสและราหูที่ทับลัคอยู่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่หลอกคู่ลวงถ้ามีคนเข้ามาทำให้คุณว้าวุ่นใจหวั่นไหวจริงๆมาเอาอกเอาใจต้องไตร่ตรองดีๆรอบคอบมากๆนะมีโอกาสถูกหลอกถูกลวงได้ด้านดีดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะทำให้คุณยังมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จหาเงินทองหารับผลเก่งสมตามที่คุณปรารถนาในด้านการงานดาวเสาร์ดาวการงานอยู่ในภพลาภะดาวราหูก็พ้นจากการทับลักษณ์ไปแล้วส่งผลให้ความคิดความอ่านของคุณจะโปร่งใสขึ้นมีเรื่องดีๆที่กำลังจะเข้ามางานการหรือว่าโปรเจกต์ใดๆที่คุณเคยคิดไว้แต่ยังไม่สำเร็จยังไม่เป็นรูปเป็นร่างจะมีความชัดเจนขึ้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นในหลายๆด้านบางคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่มีโอกาสที่คุณจะได้พบกัลยาณมิตรเพื่อนสนิทจากการทำงานมีโชคเรื่องงานมีโชคจากผลของงานมีรายได้จากงานค่อนข้างดีทีเดียวนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแม้ว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเพื่อนดีในการทำงานแต่ก็ต้องพึงระวังในการคบคนด้วยนะเพราะมีโอกาสที่จะทุกข์ใจจากเพื่อนฝูงเจอเพื่อนไม่ดีชักนำไปในทางที่ผิดเพื่อนตั้งตัวเป็นศัตรูอิจฉาริษยาหาความจริงใจได้ยากมีโอกาสที่คุณจะโดนเอาเปรียบโดนหลอกลวง โดนหลอกใช้โดนหักหลังนะถูกโกงถูกหลอกจากคนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อขัดลาภเพราะฉะนั้นต้องระวังในการคบคนมากๆแล้วก็อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอย่าไปอาสาช่วยเหลือคนอื่นเขาเยอะจะเดือดร้อน ในระยะนี้จะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาทดสอบชีวิตคุณอยู่หลากหลายรูปแบบแต่ตัวคุณจะมีความอดทนมากพอนะเรียกว่าไม่ยอมแพ้จึงทำให้สามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ให้ใช้ศัตรูเป็นแรงผลักดันทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จอย่างน้อยๆคุณก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ประสบความสำเร็จได้มีโอกาสได้ทำงานใหญ่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่ามีโอกาสเดินทางไกลไปศึกษาต่อต่างประเทศไปดูงานหรือว่าศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไป ในด้านการเงินดาวศุกร์ดาวการเงินอยู่ในภพปุตตะเป็นคนที่มีโชคลาภนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงคือตัวคุณจะคิดเรื่องเงินเงินทองทองตลอดเวลาแต่ก็ทำให้คุณมีรายได้เข้ามาได้ตลอดเหมือนกันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหาเงินเก่งมีโชคลาภเรื่องการเงินมีความรู้ความสามารถที่จะสร้างผลประโยชน์ผลกำไรความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองแต่อาจจะเหมาะกับคุณที่ทำธุรกิจการค้าการขายมากกว่าคุณที่ทำงานประจำนะเพราะว่าการเงินมันจะไหลเข้างานประจำของคุณเงินมันค่อนข้างฟิกถูกไหมแต่ถ้าคุณทำธุรกิจการค้าการขายมันเป็นโอกาสที่เงินไหลเข้าแล้วคุณก็จะมีความคิดแปลกๆมีไอเดียใหม่ๆในการหาเงินมีความว่องไวทันเหตุการณ์ในการหารายได้ คุณจะได้รับผลประโยชน์จากบุตรหลานบริวารคุณที่ชอบเสี่ยงไม่รู้จะเล่นเลขอะไรก็เลขที่เกี่ยวกับเด็กๆของคุณนะส่วนคุณที่จะทำการซื้อขายอสังหาบ้านที่ดินรถคอนโดหรือว่ามีคอนโดให้เช่าจะได้รับผลดีมีโชคลาภมีผลกำไรด้านไม่ดีคือญาติพี่น้องมักจะมาพึ่งพาอาศัยเรื่องการเงินการลงทุนใดๆมีความเสี่ยงนะรอบคอบมากๆคิดให้ดีก่อนตัดสินใจเพราะอาจจะ ก่อให้เกิดหนี้สินได้ วันที่ 17 ตุลาดาวราหูเจ้าเรือนลาภะจะเข้าภพวินาศหลายเรื่องที่คุณเคยติดขัดมาอุปสรรคปัญหาต่างๆจะมีทางออกการโดนหลอกลวงโดนใส่ร้ายป้ายสีการถูกทำให้เกิดความเข้าใจผิดจะได้รับการแก้ไขทำให้เข้าใจได้ถูกต้องตามความเป็นจริงดาวราหูที่อยู่ในภพวินาศมีทั้งคนสนับสนุนและจ้องจะทำร้ายคุณนะยังไม่ควรประมาทใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบการกระทำใดๆการตัดสินใจใดๆใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบลับๆได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบไม่คาดฝันเช่นกันควรรอบคอบในการใช้เงินนะ ถ้าจะลงทุนหรือเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยทำในต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าหุ้นกับชาวต่างชาติจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ในด้านความรักดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพปุตตะ คุณที่อยากจะมีความรักครั้งใหม่มีโอกาสจะได้เจอนะ มีเสน่ห์ทีเดียว แต่ว่าคนที่เข้ามาอาจจะสนุกสนานชอบเฮฮาปาร์ตี้ไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในภพอริ ความคึกคะนองความประมาทจะทำให้เดือดร้อนได้นะ คุณที่มีคู่ในขณะที่ยังไม่พร้อมป้องกันให้ดีด้วย คนโสดมีโอกาสได้พบคู่จากการเดินทาง บังเอิญเจอกันหรือว่าเจอกันในระหว่างเดินทาง หรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนและพัฒนามาเป็นความรักก็ได้ วันที่ 18 ดาวอาทิตย์เข้าภพปัตตนิ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะของคุณนะ เข้าภพปัตตนิ ก็ค่อนข้างที่จะส่งผลในเรื่องของความรักดีทีเดียว คนรักคู่ครองหาเงินเก่ง เป็นที่พึ่งพาอาศัยในเรื่องเงินเงินทองทองให้คุณได้ เป็นที่ปรึกษาหากคุณมีปัญหาต้องการความคิดเห็น ต้องการไอเดียดีๆ คนรักคู่ครองของคุณจะแชร์ ความคิดแชร์ไอเดียดีๆ ให้คุณได้ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า